สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เขาจะมาจุดธูปนะครับ เผื่อท่านผู้ชมโชคดีว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ก็จะเป็นธูปแบบนี้นะครับ แล้วปักแบบ เดี๋ยวเขาจะเอาเทียนจุดนะครับเดี๋ยวหัวเทียนจะดับ ว่าเทียนดับ
อ่ะเทียนดับ
เอ้ยจุดมาอีกรอบเฉย แล้วก็ค่อย จุด จุด ไหนอ่ะ ทำไมมันดับ 7 7 7 7 7 ไหนอ่ะ
มันต้องรอมันต้องใช้เวลาครับ กว่าธูปมันจะไหม้หมดแล้วเห็นตัวเลข อ่ะเนี่ยติดแล้ว อ่ะ อย่างน้อยก็บอกเดี๋ยวรอให้ตัวเลขค่อยๆขึ้นแล้ว
เดี๋ยว รอให้เห็นตัวเลขมันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยว รออีกนานเลยนะครับเนี่ย แล้วอยู่ดีๆทำไมมันดับหรืออะไร <laughs> ทำไมมีแต่ควันแล้วอ่ะ จริงๆจะเป็นยังไง มันเห็นขาวๆอ่ะขาวๆ
ครับ
ธูปเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลขเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย เห็นแต่ปลายๆคล้ายๆเลข2หรือเลข3หรือเลขอะไรสักอย่าง เนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยไปปลาย ไปปลาย เห็นแต่ไปปลายตัวเลขนะครับ ไม่รู้เลข3หรือเลข2หรือเลขอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้โห ไม่รู้จะได้ผลไหมเนี่ย ครับ แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Master Horse Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ถึง 1,000 คนเลยนะครับสวัสดีครับ